Listener สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันนะคะ ข้างนี้รู้สึกว่าจะเจ็บกว่าเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ข้างนี้กำลังจะบวมตามมา อืม ไม่เจ็บหรอก หลอกนะ เจ็บหรอก ใครบ้างรับโทรศัพท์ให้ดีค่ะ ดีขึ้นไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างนี้ นี่เหมือนมีหนอง
ใช่ครับ
เป็นกี่วันแล้วนะคะ
อันนี้เป็นมาประมาณ สี่ห้าเดือน
อ๋อสี่ห้าเดือน ก็บวมอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม เขาเรียกว่าเจ็บจนชินใช่ไหม
เขาไม่ค่อยบอกด้วยเขากลัวว่าถ้าบอกแม่พามาร้านเล็บเดี๋ยวนี้แหละ
<laughs> อืม จะพามาใช่ไหม จริงๆมาร้านเล็บแบบเนี้ยมันไม่น่ากลัวนะ
นี่นี่ทนไม่ไหวแล้วนะเลยบอกว่า
อืม
มันเจ็บเยอะแล้วมีคงต้องทำอะไรสักอย่าง
โอ้
ก็บอกงั้นก็ไป
ถ้ามันยังปวดอยู่มันมันหงุดหงิดเนาะ มันจะแบบไม่โล่งเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วโดนก็ไม่ได้ใช่ไหม โดนผ้าห่มก็เจ็บ
พอเหยียบเท้าเขาโอ้โห
<laughs>
โกรธกันเลยอ่ะวัน
อืม
ใช่ค่ะ
นั้นอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ แบบห่วงมากอะ <laughs> นิดนึงนะครับ นิดนึงนะ เดี๋ยวเอาเล็บออกให้น่าจะโล่งเลย นิดนึงนะครับ มีนาไม่ชวนน้องคุยเลย
ไหวครับไหวไหว
<laughs>
ข้างนี้มันเจ็บขึ้นมาเลย
ไม่ชวนน้องคุยเลยใช่ไหม
ไม่ชวนน้องคุยเลย
อืม
มองหน้าแดง
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวค่อยทอนให้นะร้อยนะ
ครับ
น่าจะอักเสบแล้วนั่นน่ะ
อักเสบค่ะ อักเสบมาก
ชวนน้องคุยเลยน้องเก่งมากเลย
เออไม่ร้องเลยอะ
น้องไม่ร้องเลย
แต่หมอนน่ะ หมอนพี่บี้หมดแล้ว
อ๋อมาหักเสร็จมาโอ้แต่ไม่ร้องเลยเก่งมาก
ใช่อักเสบมาแล้วไม่ร้อง พอหยีเอา
นี่แหละลูกผู้ชายตัวจริง
ถอดแมสก่อนได้นะน้องหายใจไม่ออก
หยีเอา หยีเอาหมอนวางตักน้องถามว่าพี่ครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
ดูให้ดีนะเดี๋ยวรู้กับไส้แตกแล้วน้องบอก
ถอดแมสก่อนได้เผื่อที่หายใจไม่ออก
<laughs> เอาน้ำเปล่าไหม เอาน้ำบอกพี่เขานะ
ครับ
ตอนนี้เลือดมันออกเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน เนี่ยถ้ามาแบบเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แต่ถ้าตัวเองมาแบบเป็นหนองมามันจะเจ็บนิดนึง แต่เราก็จะระวังให้มากที่สุด
แต่ว่าเนื้อไม่ได้ก้อนใหญ่แบบอันนั้นนะพี่
ไม่
แต่มันเป็นอักเสบ
อักเสบของเขาเฉยๆ ขอดูข้างในอีกทีนึง
ขึ้นได้เลยค่ะ
กดอย่างนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้หายแล้วครับ
ดีขึ้นไหม ห้ามโกหกนะ <laughs> ของของน้องอ่ะมันเป็นที่เล็บนะครับ
ครับ
ถ้ารู้สึกว่าเริ่มเจ็บๆคันๆ ให้รีบมาที่ร้านทันทีนะ อย่าตัดเองนะ มันจะได้ไม่เป็นหนอง แล้วเดี๋ยวลองดูถ้าสมมุตินั่นแล้วก็ค่อยปรับทรง ปรับทรงทิ้งไว้ดู อันนี้ยังดีว่าเนื้อมันยังปลิ้นไม่ไม่เยอะมาก เดี๋ยวรอดูรอบหน้า ถ้าว่าเรามาตัดอีกรอบหนึ่งแล้วเนื้อมันยังไม่ยุบอ่ะ เดี๋ยวพี่จะขอตัดข้างนอกออกนะ เนี่ยถ้ามาช้าอีกนิดนึงตรงเนี้ยก็จะบวมหมดเลย แล้วทีเนี้ยสักพักอะเล็บอะค่ะ ก็จะทะลุมาตรงนี้ ที่หลายๆเคสใน YouTube อะก็คือมันเริ่มจะทะลุมันก็จะเป็นหนองตรงปลายอีกทีนึง แต่นี่ถือว่าทนมาตั้งสี่เดือนก็เก่งอยู่นะ อืม
ไม่ยอมบอกโอ้ย
เออไม่บอก
เดี๋ยวจะให้พามา
บางทีผู้ชายด้วยแหละ ก็กลัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นร้านแบบร้านผู้หญิงอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เนี่ยเล็บขบจะเป็นผู้ชายนะ แล้วก็มาแบบเนี้ย แล้วก็หนักกว่านี้เยอะ
ครับ
คือเขารอสุดๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงจะมา บางทีก็เขินบ้าง อายบ้าง กลัวว่ามาแล้วแบบช่างไม่ทำให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามาแบบเนี้ยช่างชอบ <laughs> เพราะว่ามันมีอะไรที่แบบ ให้เราค้นหาดีอะ แต่ถ้ามาแบบว่าไม่ค่อยหนองไม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำง่าย แต่ถ้ามีหนองแบบนี้มันก็แบบท้าทายดีโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสำลีอีกรอบนึง อันเนี้ยมันคือเป็นแผลด้านนอกนะคะ ข้างในไม่มีแผลที่อักเสบอยู่ มันเป็นการที่แบบน้องเขาตัดแล้วแบบมันเหวอะอะค่ะ แผลตัดลึกไปนิดนึง
ที่ที่ยังมันมันยังเจ็บๆอยู่นี่ก็คือมันเป็นแผล
ใช่ค่ะ มันจะเจ็บแผลอยู่เนี่ย เนี่ยที่ตัวเองเจ็บจะเจ็บประมาณนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยเจ็บประมาณนี้ แต่ข้างในอ่ะไม่ไม่มีเล็บแล้ว ตรงเนี้ยไม่มีเล็บแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีเล็บ ถ้าจะเจ็บก็คือเจ็บตรงแผลตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอดูข้างในตรงนี้อีกทีนึง แล้วเดี๋ยวกลับไปสำลีอย่าเพิ่งเอาออกนะคะ รออีกสักวันก็ได้ ค่อยค่อยเอาสำลีออกแล้วก็ยัดสำลีใหม่เปลี่ยน เปลี่ยนสำลีแล้วก็ใส่ยานะคะ เช้าเย็นเลยนะ แล้วแผลมันก็จะยุบลง
อืมฮึ
นิดนึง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 ครับอุตส่าห์ชวนคุยแล้วเนี่ย <laughs>
อะไรอะ
ของบีเสร็จแล้วเหรอ
ที่เสร็จแล้วลูกค้าจะต่อสามนิ้วเนอะ
ขอ ใช่ใช่ต่อ
ต่อสามนิ้ว
โอเค โอเค ถามกิ่งใกล้เสร็จหรือยัง ถ้ากิ่งยังไม่เสร็จเดี๋ยวพี่ไป
นั่นน่ะหนูเห็นแล้ว ที่ตีนพี่แก้วนั่นไปดูอาจารย์ชาสีไหมอัน
นี่เนี่ยจะให้ดูมา
นั่นที่เท้าพี่แก้วอัน
มือทำอะไรทำไมจบไว้อะ
อืม
มันไม่ชัดอ่ะ
อืมถ้าว่าปล่อยปุ๊บแสงมันเข้าไปขาวเลย
ใช่เออ
อันนี้มันก็จะแน่นๆสำลีนิดนึงนะครับ
นั่นนะที่เท้าพี่แก้วอ่ะใช่ไหมหรือว่าปลั๊กไฟกันเลือดอยู่แล้วโอเคเป็นได้ไหมพี่
เหมือนข้างนี้มันแสบแบบตรงสำลี
ใช่ เพราะว่ามันเป็นยาแก้อักเสบ
มันจะรู้สึกดูดดูดตุบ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 
ค่ะมันก็จะแบบ นิดนึงใช่ มันจะตุ๊บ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 นิดนึง มันเป็นยาแก้อักเสบค่ะ แบบชนิดน้ำมันก็จะซึมเข้าไป แล้วมันก็จะทำให้แผลเรามันสมานได้ไวขึ้น โอเค
อันนี้เขาไม่ต้องกินยาแก้อักเสบอะไรใช่ไหมคะ
เรียบร้อย อ่า ถ้าถ้าสม